สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันลัคนากันนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยาถึง สิบหก ตุลาคมเนาะ มาดูกันเนาะ หัวข้อนี้จะเป็นคนในอนาคตที่คุณกำลังจะเจอนะคะ ภายใน หก เดือนนับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปนะ มาดูซิว่าคนคนนี้จะมีบุคลิกลักษณะนิสัยยังไง บางคนเจอแล้วก็ได้ บางคนอาจจะยังไม่เจอนะคะ อีกเดือนนึง อีกสองเดือน อีกสามเดือนเจอแบบนี้ก็ได้ระยะเวลามันฟิกไม่ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางไปจะได้ตั้งรับถูกว่าคนคนนี้เขามีนิสัยแบบไหนและเราควรที่จะปฏิบัติประพฤติตัวแบบไหนกับคนแบบนี้เนาะ มาดูกันนะคะ ขอพลังงานของชาวราศีกันลัคนากันกันเลยนะคะ มาดูซิว่า คนที่ชาวราศีกันลัคนากันจะเจอนั้นนับจากวันที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยยาวไปถึงหกเดือนนะคะอ่าบางคนอาจจะไปเจอเอาเดือนที่หกเลยก็ได้นะ บางคนเจอตั้งแต่เดือนแรกหรือบางคนเจอแล้วยังได้เลยนะคะ มาดูกันว่าเขาเป็นแบบไหนเป็นยังไงกันนะคะอืม คนที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคุณมากที่สุดด้วยนะนะคะ เพราะว่าคนเราเจอกันเยอะแยะมากมายนะอ่าอันนี้เฉพาะคนที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ มาดูกัน จะเข้ามาเป็นเพื่อน จะเข้ามาเป็นแฟน จะเข้ามาเป็นสามีภรรยาได้หมดเลยนะ คุณก็ดูเอาพิจารณาเอานะคะ คนคนนี้เข้ามาได้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ ใบที่ยี่สิบสี่ใบแรก อืม เปิดมาใบแรกดีนะ นะคะ มาดูต่อนะ ใบที่หกสิบเจ็ด ใบที่ห้าสิบแปด ใบที่เจ็ดสิบห้า <laughs> แล้วก็ใบที่เจ็ด โอ้โห ดาวพระเสาร์มาเต็มนะคะ ดาวพระเสาร์ ดาวพระศุกร์ ศุกร์เจอเสาร์อีกนะ เจ็ด พฤหัสเจอเสาร์อีก เออ นะ คนคนนี้เป็นคนดื้อนะคะ เป็นคนดื้อ เป็นคนถือทิฐิสูง เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง นะคะ จะว่าดีไหม มีใบแรกนะคะ ที่เปิดมาแล้ว เอ่อ เกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน เกี่ยวกับในเรื่องของเสน่ห์น่ะดีนะคะถ้าเป็นการเงิน ถ้าเป็นเสน่ห์นะคะ การหาเงินเก่งอะไรแบบนี้ คนคนนี้มีโชคน่ะในด้านทางการเงินนะคะ อืม แต่ว่าเป็นคนที่ดื้อไงนะ แต่มีปัญญา มีคนคอยสนับสนุนแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม การเงินเขาค่อนข้างดีแหละนะคะ แต่หามาได้ก็มักมีปัญหานะ การเงินบางทีได้มาง่าย แต่ก็จะต้องจ่ายไปกับเรื่องนู้นเรื่องนี้แบบนี้เป็นต้น เพราะอะไรมันติดกับไพ่หกเจ็ดไพ่วิบากกรรมนะคะ เป็นไพ่แห่งความทุกข์นั่นเองนะ เป็นไพ่แห่งความทุกข์ ไพ่แห่งความเจ็บปวด แบบนี้เป็นต้นนะคะ บางครั้งมันก็มาจากทิฏฐิของตัวเขาเองด้วยนะ บางครั้งทำอะไรที่มันมักจะขัดแย้งกับคนอื่นเสมอๆ อย่างที่แม่หมอบอกแหละค่อนข้างดื้อ แล้วบางครั้งเนี่ยความเดือดร้อนเนี่ย มันเกิดจากพฤติกรรมความเอาแต่ใจหรือนิสัยของเขาเองนะคะ ที่ทำให้เขาอะ เดือดร้อนหรือมีปัญหาเกิดขึ้น บางครั้งจะเอาอะไรต้องเอาให้ได้ดั่งใจ แล้วคิดว่าตัวเองจะดีกว่าคนอื่นเหนือกว่าคนอื่นแบบนี้เป็นต้นนะ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาในชีวิต นะไพ่นี้เป็นไพ่แห่งความผิดหวัง ทั้งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานหรือความรักนะ นะคะเอ่อบางครั้งการเงินเนี่ยมันหามาได้ง่ายแหละ แต่เขาก็จะยังคงมีปัญหาในเรื่องของการเงินเสมอๆอืมอย่างที่บอกนะมันติดติดกับไพ่ด้วยเวรด้วยเวรกรรมเนาะเวลาเจอคู่รักก็จะเป็นคู่เวรคู่กรรมแบบนี้เป็นต้น เป็นคู่ที่เข้ามาสร้างความทุกข์สร้างความเจ็บปวดให้แก่กันและกัน นะไพ่นี้สลับกลับกันได้เขาเข้ามาเขาอาจจะทำให้คุณทุกข์ก็ได้นะไพ่สลับกลับกันได้นะ แล้วหมอจะบอกเนาะแล้วไพ่ใบห้าสิบแปดเนี่ยเป็นไพ่แห่ง เล่ห์เหลี่ยม เล่ห์เหลี่ยมแพรวๆความเจ้าเล่ห์นะคะแล้วก็ จับไม่ได้ไล่ไม่ทันนะเอาตัวรอดเก่งมากนะคะทำอะไรค่อนข้างคล่องแคล่วแล้วเป็นคน เป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองนะไพ่นี้เป็นไพ่นักรบนะเป็นไพ่กล้าเป็นไพ่ไม่ค่อยกลัวใครสักเท่าไหร่ นะคะเป็นคนที่คิดอ่านเกมคู่แข่งขันออกตลอดเลย นะคะ จะเป็นแบบนั้นนะ จะลื่นไหลอ่ะลื่นไหลเป็นกรดเลยนะคนคนนี้นะคะ อืมเพราะฉะนั้นต้องระวังหน่อยนะแม่หมอจะบอกให้นะคนคนนี้ไม่กลัวใครแล้วเป็นคนที่มีความ เขาเรียกอะไรจะว่าอดทนก็อดทนแต่เป็นคนที่ป้องกันตัวเองอ่ะเออเป็นคนที่ เหมือนเขาอาจจะทำไม่ดีมานะแล้วมันก็เลยต้องแบบป้องกันตัวเองเราไม่ได้ไว้ใจใครง่ายๆแบบนี้เป็นต้นนะ อืมมีดาวพระเสาร์ขึ้นมาแบบเนี้ยจะมีถืออาวุธในมือตลอดเหมือนแบบว่าป้องกันตัวเองเราไม่ไม่ไว้วางใจใครไพ่ใบนี้เหมือนกับเป็นคนที่ต้องพร้อมฝ่าฟัน อุปสรรคต่อสู้กับปัญหาต่อสู้กับศัตรูอยู่ตลอดเวลาเนี่ย จะเป็นประมาณนั้นนะคะ มาดูกันต่อนะ เป็นยังไงอีกนะคนคนนี้จะมีบุคลิกลักษณะนิสัยยังไงอีกมาดูกันให้ลึกไปเลยนะคะจะได้ตั้งรับถูก ใบที่ห้าสิบเก้า ใบที่สามสิบแปดราหูมาอีกแล้วนะใบที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะเป็นคนไม่ยอมคนไม่ยอมใครนะเป็นนักต่อสู้นะคะอืมเป็นคนที่มีความคล่องตัวสูงมากเลยนะคนคนนี้จะว่าเก่งไหมก็เก่งแต่มันเก่งบางครั้งมันไปในทางที่ไม่ดีป่ะ เออนะ มันก็จะเป็น ประมาณนั้นนะคะ มาดูกันที่ใบแรกเลย ใบแรกนี่ค่อนข้างดีนะ บอกเลยว่าใบแรกเนี่ยมันเป็นไพ่เกี่ยวกับ พรสวรรค์เนาะ คนคนนี้เป็นคนเก่งนั่นแหละ มีความสามารถ เขาเป็นคนที่มีความสามารถที่ไม่เหมือนใครนะคะ เอ่อ ชีวิตของเขาอ่ะจะกำหนดด้วยตัวการกระทำของเขาเอง ชีวิตเขาจะตกต่ำย่ำแย่เกิดความทุกข์ก็เนื่องจากตัวของเขาเอง ชีวิตเขาจะประสบความสำเร็จก็เนื่องจากการกระทำพฤติกรรมตัวของเขาเองทั้งหมด เขาเป็นแบบนั้นนะ ถ้าเขาทำดีเขาจะประสบความสำเร็จอย่างง่ายมาก ไพ่นี้เป็นไพ่เรียกว่าดีเลิศอ่ะ อืม เรียกว่าดีเลิศอ่ะ เป็นแบบนั้น นะ ทุกอย่างคนคนนี้ขึ้นอยู่ที่ที่ตัวเขาเองทั้งหมดเลยนะคะ แล้วไพ่ใบนี้เนี่ยมันก็บ่งบอกถึงความโมเมาความลุ่มหลง คือเขาหลงผิดง่ายเข้าใจไหม เขาเป็นเขาเป็นอะไรที่แบบไปในทางสายมืดอ่ะ เขาไปได้ง่ายมากเลยคนคนนี้นะ มักมีชีวิตที่แบบบางครั้งเห็นผิดเป็นชอบ ทำอะไรที่ผิดทำนองคองธรรม บางคนทำงานเกี่ยวกับงานกลางคืน งานสีเทาก็ได้ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของคดีความนะคะ การต่อสู้การแย่งชิงแบบนี้เป็นต้นคนคนนี้จะมีชีวิตอยู่แบบเนี้ย เห็นไหมเราว่าเขาถือดาบอยู่ตลอด เขาถืออาวุธอยู่ตลอดเนี่ย ป้องกันตัวเองอยู่ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้น เขาจะรู้ดีว่าเขาทำอะไรมานะ มันถึงได้แบบว่าไว้ไว้ไว้วางใจใครไม่ได้ แล้วก็ต้องป้องกันระมัดระวังระแวดระวังเนี่ยตัวเองอยู่ตลอดแบบนี้เป็นต้นนะ เป็นคนที่ถูกยั่วยุง่าย หลงผิดง่ายมากๆนะคะ อืม ไพ่นี้เป็นไพ่แห่งการต่อสู้ปัญหาและความทะยานอยาก ค่อนข้างสูงนะ ลุยไปข้างหน้าแบบนี้เป็นต้น เอ่อ เขาอาจจะเป็นคนที่มีคนเกรงกลัวเขาก็ได้ แม่หมอมองว่าไม่แปลกหรอกที่จะมีคนเกรงกลัวเขา เพราะเขาอาจจะมีอำนาจมืดหรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นแบบเนี้ย ลักษณะแบบเนี้ย อืม ลุยทุกสถานการณ์นะคนคนนี้ เออ ไม่ ไม่กลัวคน ไม่กลัวใคร ไม่ยอมแพ้ใครด้วยเนี่ย เป็นอย่างนั้นเลย นะคะ เป็นคนที่มีความคิดอ่านมีปัญญานะ เออ เรียกว่าเก่ง เก่งเลยแหละนะ ถ้าเป็นศัตรูนี่ก็คือเป็นศัตรูที่น่ากลัวนะคะ ถ้าคนคนนี้เป็นศัตรูคุณนะ แม่หมอมองเลยว่าเป็นศัตรูที่น่ากลัว เขามีสติปัญญา มีอำนาจด้วยนะคะ เออ แล้วเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป ซึ่งเบื้องลึกเขาจะทำอะไรผิดอะไรยังไงอะ มักไม่มีคน ไม่มีคนไปจับผิด ไม่มีคนรู้ ไม่มีคนเห็นไง อืม แต่ยังไงเขาได้รับกรรมไหม มันก็เกิดจากการกระทำของเขาเองอะ เขาจะ เขาจะย่ำแย่ก็ด้วยพฤติกรรมของเขาเอง แต่ไม่มีใครทำให้เขาไอ้นี่ได้ไง เออ จะเป็นประมาณนั้น เขาจะเป็นคนที่กล้านะ กล้าเผชิญกับปัญหา กล้าเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างเลย อืม เป็นคนที่อาจจะต้องแบบ มีเพื่อนคู่คิดหรือว่ามี มีคนอยู่กับเขาด้วยตลอดเวลานะ คนคนนี้อาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยก็ได้นะคะ ถึงแม้จะเก่งกล้าสามารถขนาดไหน แต่ก็ยังต้องการ ต้องการคนที่อยู่เคียงข้างอ่ะ เออ หรือคนนี้อาจจะเป็นมีแฝดก็ได้นะ เออ ถ้าไม่มีแฝดก็คือเขาจะต้องมีชอบคนที่ทำอะไรมีนิสัยเหมือนเหมือนกัน ทำอะไรคล้ายๆกันแบบนี้ก็ได้นะ อยู่กับเขาแบบเนี้ย อืม มาดูกันต่อนะ มาดูซิจะเป็นคนแบบไหนยังไงอีกนะ ในเรื่องของรูปร่างหน้าตาแม่หมอมองว่า หน้าตา มันจะมีบางคนหน้าตาดีก็มีนะ หรือบางคนหน้าตาไม่ดีแต่มีเสน่ห์ เออเขาจะเป็นแบบนั้นอะหน้าตาเขาจะค่อนข้าง ธรรมดาหรือหรืออาจจะออกไม่ดีซะด้วยซ้ำแต่มีเสน่ห์ บางคนออกหน้าแบบเจ้าชู้ เอ้ย หน้าราหูหน้าหน้าเล่ห์เหลี่ยม บางคนหน้าตาออกเล่ห์เหลี่ยม อืม ก็มีนะคะ หน้าเจ้าชู้อ่ะก็ได้ หน้าเล่ห์เหลี่ยมอ่ะ เออ จะเป็นแบบนั้น มาดูกัน โอ้ เป็นคนที่มีเซนส์ซะด้วยนะคะ อืม เป็นคนที่กล้าที่จะเล่นกับไฟมากๆเลยนะ กล้าที่จะแบบสัมผัสของร้อน คือหมายถึงของร้อนคือสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวง อบายมุขนะ ธุรกิจสีเทาหรืออะไรก็ได้ที่มันแนวแบบนั้นน่ะ อืม ปิดหูปิดตาทำแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่คนคนนี้มีวาสนามานะ มีผู้ใหญ่สนับสนุน นะ มีผู้ใหญ่สนับสนุน การเงินการทองค่อนข้างคล่อง มีคนอุปถัมภ์ แบบนี้เป็นต้น การเงินคนคนนี้จะหาง่ายนะ หาง่ายแต่ก็หมดง่าย หมดนะ เพราะว่ามันเป็นด้วยเรื่องของเขามีวิบากกรรมติดมาอยู่ แล้วก็ โชคลาภดี เป็นคนที่มีคนรักเยอะ เป็นคนมีเสน่ห์ แม่หมอบอกเลยคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ ต่อให้เขาจะหน้าตาไม่ดีเขาก็มีเสน่ห์ นะ ต่อให้เขาหน้าตาไม่ดีก็จะจะมีเสน่ห์ แต่บางคนมีหน้าตาดีก็มีนะคะ แล้วแต่คุณจะเจอคนคนไหนอะหน้าตาดีก็มี แต่ว่าโอกาสที่จะเจอหน้าตาดีมีน้อยอะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่แม่หมอเห็นน่ะ จะเป็น หน้าตาธรรมดาธรรมดาถึงขั้นแบบไม่ดี เออ จะเป็นแบบนั้นบางคนไม่ได้ขี้เหร่นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะสวยจะหล่ออะไรแบบเนี้ย เออ มี sixth sense แรงมากนะคะ สัมผัสสิ่งเร้นลับ เร้น เร้นลับได้ เออ นะเออสามารถสัมผัสพวกนี้ได้เร็ว หรือบางคนมาในสายแบบ สายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ สาย สายเทพ สายอะไรแบบนี้ สายการบูชา สายสักการะ บางคนเป็นแบบนั้นได้ มี มีการบูชาพวกนี้อยู่ นะคะ อืม มีบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่นะ คนคนนี้ อย่างที่บอกแหละ มีวาสนามานะ แต่ แต่มันขึ้นอยู่ที่พฤติกรรมเขาจะทำดีหรือทำไม่ดีแค่นั้นเอง มีโมหะจริตสูงมากเลยเกี่ยวกับความลุ่มหลงเนี่ย ไพ่ใบนี้ก็บอกแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ เวลาหลงอะไรนี่จะหลงง่ายๆนะ เราไม่ได้สนใจนะว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะ ดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย บางทีหลงผิดก็คิดว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ดีอ่ะ เออ เขามักเป็นแบบเนี้ย อืม มี มีโมหะจริตที่สูงมากๆ ไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกถึงความสามารถพิเศษนะคะ เอ่อ ความสามารถพิเศษ แต่เป็นคนไม่ไว้วางใจใครง่ายๆนะ อืม ไม่ไว้วางใจง่าย ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม คนคนนี้จะเป็นแบบนั้น แล้วก็ บางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับว่า ชีวิตของเขาอาจจะถูกกำหนดมาแบบนี้ก็ได้นะเออหรือมีคนกำหนดชะตาชีวิตเขาให้เป็นแบบนี้ก็ได้ บางครั้งคนคนนี้ก็มีมีความที่มันไม่เป็นตัวของตัวเองบ้างเหมือนกัน บางครั้งอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างตามคำสั่งคนแบบนี้ก็ได้ โดนบีบบังคับก็ได้ ให้ทำอืม เนี่ยเป็นแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกัน มาดูกันต่อนะคะ หรือเป็นคนที่ชอบบีบบังคับคนอื่นก็ได้นะไพ่สลับกลับกันได้เลยนะคะ แต่เท่าที่แม่หมอดูอ่ะมันก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคนคนนี้นะคะ มาดูต่อ โอ้ไพ่ใบนี้นะคะ ใบที่หกสิบเอ็ด ใบที่สี่สิบ ใบที่ยี่สิบเก้า แล้วก็ใบที่สอง เป็นคนชอบอธิษฐานสายมูเหมือนกันนะคนคนนี้นะคะเชื่อในเรื่องของความลึกลับความเร้นลับจิตวิญญาณแบบนี้เหมือนกัน นะคะลึกๆแล้วคนคนนี้เป็นคนที่อาฆาตเครียดแค้นเผด็จการพยาบาท มีความทะเยอทะยานที่แรงมากเลยนะ แต่เซนส์เขาดีเซนส์เขาจะดีนะชอบในเรื่องของการอธิษฐานจิต การขอพร อืมแบบนี้ก็ได้ นะคะถ้าจะดีหน่อยคือชอบเรื่องการสวดมนต์อืมถ้าจะดีหน่อยนะคือชอบเรื่องการสวดมนต์เพราะว่าอันนี้มันเกี่ยวได้เกี่ยวกับจิตวิญญาณสิ่งลี้ลับก็คือการสวดมนต์ได้ด้วย นะคะแต่ถ้าดูภาพรวมไพ่ทั้งหมดแม่หมอมองว่าเป็นแค่การขอพรอธิษฐานจิต นะ อืม มีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเสือเห็นไหมนะคะผู้หญิงจับเสือมันก็หมายถึงว่าเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากแล้วไม่ฟังใครเป็นคนค่อนข้างดื้ออย่างที่แม่หมอบอกนะคนคนนี้ดื้อพอสมควรแล้วมั่นอกมั่นใจตัวเองในสิ่งที่ทำมากเลย เตือนอะไรเนี่ยไม่ค่อยฟังหรอกนะคะ อืมทะเยอทะยานสูง แบบนี้เป็นต้นแล้วเป็นคนที่ต้องคอยระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลาอย่างที่บอกอะเห็นไหมกี่ภาพกี่ภาพจะมีการพกอาวุธถืออาวุธอยู่ตลอดนะ อ่าจะเป็นแบบนั้น บางครั้งเนี่ยคนคนนี้มีชีวิตอาจที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจผู้มีอิทธิพลแบบนี้ก็ได้หรือแม้แต่กระทั่งตัวเขาเองแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นแม่หมอมองว่าเขาน่าจะไปเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจนะไม่ใช่ว่าตัวเขาเองจะมีอิทธิพลอำนาจนะเพราะไพ่มันไม่ได้ขึ้นแบบนั้นแต่หมายถึงว่าเขาอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ เช่นนะอันนี้แม่หมอยกตัวอย่างนะเออเป็นมือปืนอย่างเงี้ยเออเข้าใจไหม ก็ไปเป็นมือปืนให้กับคนที่มีอำนาจแบบเนี้ยเออนะจะเป็นประมาณนั้นได้แต่ไม่ใช่จะหมายถึงอย่างนี้เสมอไปแม่หมอยกตัวอย่างเฉยๆนะเดี๋ยวจะมาเข้าใจผิดนะคะยกตัวอย่างเฉยๆว่ามันอาจจะออกแนวแนวนี้อืมแต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้นก็ได้ นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งจิตวิญญาณด้วยเหมือนกันนะเป็นไพ่ต่อสู้เนี่ยเขามีแต่ไพ่ต่อสู้เต็มไปหมดเลยคนคนนี้มีแต่ไพ่แห่งความต่อสู้ทรหด อดทนเนี่ยเพื่อความสำเร็จ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นหญิงแกร่งมากๆนะอืมถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายที่เด็ดเดี่ยวแล้วก็แข็งแกร่งจิตใจห้าวหาญ เนี่ยไพ่หลายๆใบจะบอกบ่งบอกถึงความห้าวหาญ ในจิตใจลุยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเนี่ยคนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม อืม แม่หมอมองว่าธรรมชาติเขาเป็นแบบนั้นด้วยนะ อืมชอบการผจญภัยชอบการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ไม่ติดที่นะคะเออชอบการบุกเบิกเป็นนักบุกเบิกก็ได้นะคะอะไรที่ลุยๆเนี่ยคนคนนี้เป็นแบบนั้น เออลุยๆชอบชอบแนวบู๊สายบู๊นะ มาดูกันต่อที่ ไพ่โชคดีนะคะมาดูซิว่าบุคลิกลักษณะนิสัยใจคอ ความชอบหรืออะไรก็ตามของคนคนนี้ นะไพ่โชคดีจะบอกอะไรนะคะอืม โอ้เป็นนักสู้ <laughs> เห็นไหมกังฟูมาเลยนะ อ่า โอเค ใบที่ยี่สิบหกใบห้าห้าใบเจ็ดสามนะคะ คนคนนี้ ชอบออกกำลังกายเปล่าไม่รู้นะอืม แต่ว่าดูแล้วเหมือนเป็นชอบนักชอบการต่อสู้แน่ๆเลยไพ่ยังบ่งบ่งบอกหรือเน้นย้ำชอบการต่อสู้ชอบการเดินทางนะคะแล้วก็เป็นคนที่หวังผลประโยชน์นะคะ เอ่อหวังผลประโยชน์ของคนอื่นนะอืม บางครั้งไม่จริงใจอ่ะดูว่ามีเงินก็โอเคใช่ชอบแต่บางคนอาจจะเป็นถ้าพลิกกลับไปได้เป็นฝ่ายดีหน่อยก็จะเป็นคนที่ มีแต่คนเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์กับเขามันเป็นได้สองกรณีมันเป็นได้สองกรณีนะชีวิตคนนี้จะตกต่ำเพราะความดื้อของตัวเองเพราะทิฏฐิมานะของตัวเองที่ที่ทำอะไรผิดๆด้วยนะถ้ายิ่งทำอะไรผิดศีลผิดธรรมโดยเฉพาะข้อกาเม นะคะแล้วก็ข้อข้อสองอทินนาทานลักขโมยหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ ฉ้อโกงอ่ะ แบบนี้นะทำให้ชีวิตตกต่ำเลย อืมทำให้ชีวิตเขาตกต่ำแล้วก็บางครั้งอาจจะถึงขั้นแล้นแค้นไปเลยก็ได้ถูกลอบทำร้ายยังได้เลยนะ เออถูกลอบทำร้ายให้ชีวิตตกต่ำไปเลยก็ได้บางคนผิดศีลผิดธรรมข้อกาเมน่ะเป็นชู้หรือว่า มีในเรื่องของสัมพันธ์แบบนี้เยอะแยะมากมายอืม มีไพ่ใบที่เก้าใบนี้ขึ้นมาด้วยชีวิตเขาจะสว่างได้ด้วยการที่เขาจะต้อง ประพฤติดีปฏิบัติดีมีศีลมีธรรมเท่านั้นนะคะได้เจอครูบาอาจารย์ที่ดีหรือได้รับการสั่งสอนเขาจะพลิกชีวิตเขาได้แต่ถ้าไม่ได้เจอแบบนี้นะก็ ไปตามยถากรรม อืมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันเนี้ยเป็นจริงเสมอนะคะ มันขึ้นอยู่ที่ว่าตอนนี้ผลบุญหรือผลกรรมกำลังให้ผล ถ้าผลบุญให้ผลอยู่นะคะ ผลบุญกำลังแรงอยู่ กรรมบาปมันก็ยังยังให้ไม่ถึง แต่เมื่อไรที่ผลบุญมันน้อยลง นั่นแหละบาปกรรมที่ทำไว้ก็สนองทันที ไม่ใช่ว่าทำดีแล้วไม่เห็นได้ดีเลยทำชั่วไม่เห็นได้ชั่วเลย มันได้เหมือนกันหมดแหละนะคะ มันขึ้นอยู่ที่ระยะเวลา กรรมมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าทำดีจะได้ดีเดี๋ยวนี้ ทำชั่วจะได้ชั่วเดี๋ยวนี้ มันไม่ใช่ นะคะ คนเราเกิดมาหลายภพชาตินะ คนหลายคนยังไม่เข้าใจตรงจุดนี้แม่หมอก็ขออนุญาตพูดให้ฟังนะคะ คร่าวๆแค่นั้นเองอะมาดูกันต่อนะคะ เขาจะมีบุคลิกลักษณะนิสัยรสนิยมยังไงอีกนะ อืม โอเค คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เข้ามาเป็นสามีภรรยาของคุณก็ได้นะเนี่ย คนที่ที่ดูเนี่ย นะคะ เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกก็ได้ คนที่คุณแอบชอบอยู่ก็ได้ คนที่เขาแอบชอบคุณอยู่ก็ได้ จะเข้ามาเพื่อแบบแอบชอบแบบนี้ก็ได้นะอืมเป็นคนชอบกิน เป็นคนที่ enjoy eating มากๆ สนุกสนานกับการกิน ชอบกินเยอะๆ ชอบกินนั่นกินนี่ มีความสุขกับการกินมากๆ อืม ชอบกินบุฟเฟ่ชอบกินอะไรเงี้ย หมูกระทะเยอะแยะมากมาย ถามว่าชอบทำบุญไหมก็ชอบทำบุญอยู่นะ เนี่ยที่แม่หมอเห็นน่ะ นะคะ คือมันเหมือนกับว่าคนคนนี้มันมีบุญบารมีเก่ามาดีด้วย ถ้าจะไปอย่างนั้นก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นคนคนนี้ก็ชอบทำบุญหรือสร้างบุญใหญ่ อืม บางคนน่ะทำธุรกิจผิดกฎหมายใช่ไหมเปิดบ่อนเปิดอะไรใหญ่ๆโตๆแต่พออีกด้านหนึ่งโอ้โหไปเป็นเจ้าภาพงานบุญไปเป็นพิธีเปิดงานบุญใหญ่ๆโตๆแบบเนี้ยมันก็มีเยอะไง อืม ก็มีเยอะ นะคะ ชอบทำบุญหรือคนนี้ก็กำลังได้รับส่วนบุญส่วนกุศลหรือบุญกำลังให้ผลอยู่นะเออผลบุญเขาให้ผลอยู่เขาถึงได้มาแบบเป็นคนที่มีมีความสามารถพิเศษเป็นคนเก่งอะนะถ้าจะมองคนคนนี้ก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยนะ นะคะ อืม อย่างที่บอกนะ คนคนนี้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกกันก็ได้นะแล้วแต่แหละ ได้หมดเลยจะมาเกิดเป็นลูกคุณยังได้เลย นะคะมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาหรือจะมาเป็นภรรยาคุณยังได้เลยเป็นเป็นสามีคุณก็ได้เนี่ยมันเกี่ยวกับคู่รักด้วยนะอืมมันเกี่ยวกับคู่รักด้วย หรือบางคนเป็นเพื่อนกันก็ได้อาจเจอกันทางมหาลัยแอบชอบกันอยู่แบบนี้ก็ได้นะ อืมคุณก็ดูเอานะไปตรงกับใคร แล้วควรจะตั้งรับกับคนคนนี้ยังไงนะอย่าลืมนะคนคนนี้มีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ มีเล่ห์เหลี่ยมนะ แล้วสามารถทำสิ่งที่ผิดได้โดยที่แบบ เอ้ยไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งผิดอ่ะเออนั่นแหละจะเป็นแบบนั้นโมหะจริตสูงนะคะ โมหะก็คือความหลงนั่นเองหลงหลงทำผิดอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะมาดูห้าใบสุดท้ายกันนะคะอ่าคนคนนี้จะเป็นยังไงได้อีก สุดท้ายชีวิตคนคนนี้จะเกิดการพลิกผันในชีวิตนะ ไม่แน่หรอกการพลิกผันในชีวิตเนี้ยอาจจะทำให้เขามาเข้าทางธรรมก็ได้ เข้าทางแบบเป็นคนดีก็ได้ อืม มันจะมีเหตุพลิกผันในชีวิตเกิดขึ้น นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นเพศที่สามก็ได้นะ เออ อาจจะเป็นแบบต่างเพศก็ได้ เนี่ยที่แม่หมอมองเห็นเป็นได้เลย เป็นเพศที่สาม เป็นหญิงรักหญิงชายรักชายหรืออะไรก็แล้วแต่ เป็นคนอารมณ์ร้อนนะ อารมณ์ร้าย อารมณ์เหวี่ยง เวลา เวลาร้ายร้ายน่าดู ต้องบอกอย่างนี้เลยนะ คนคนนี้เวลาร้ายร้ายน่ากลัว เวลาดีดีใจหาย อืม คาดเดาอารมณ์ไม่ถูก เป็นคนที่เอาแน่เอานอนด้านอารมณ์ไม่ได้ อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนอย่างมากมายมหาศาล อืม แล้วอาจเป็นเพศที่สามได้สูงมากๆเลยนะคะ จะเป็นแบบนั้น เป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวเองอ่ะ เขาเป็นคนเก่ง เขามีพรสวรรค์มานะคะ อาจจะชอบเดินทาง ชอบเที่ยวเมืองนอกก็ได้นะคะ ชอบไปต่างประเทศ ถ้าไม่งั้นก็ชอบเซลฟี่ ชอบถ่ายรูป มันได้หมดอ่ะ หรือชอบเดินทางในประเทศก็ได้นะ แต่ที่แม่หมอเห็นอาจจะเป็นการเดินทางต่างประเทศ อืม เดินทางโดยเครื่องบินนะ เครื่องบินก็อาจจะเป็นในประเทศก็ได้ใช่ไหมอ่า ขึ้นเครื่องบินไปเชียงใหม่ ไปอุดร ไปขอนแก่น ไปอะไรก็ว่าไป แบบนี้เป็นต้นนะคะ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะ แม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางดูสนุกสนุกไปไม่ต้องไปจริงจังซีเรียสมากนะคะ โอเค ประมาณนี้ สวัสดีค่ะ